ทำดีให้ไม่ได้จริงนะ
อุ้ยมึงบอกทำดีกับเจ๊ไม่ได้จริงนะบ้างนี้
มึงต้องทำหมาดิ
ชอบชอบ
เธอยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นดี
มันก็ทำดีกับเจ๊ไม่ได้จริงนะเนี่ยมันหาว่าทำดีเจ๊ไม่ขึ้น
นี่รู้ชีวิตจริงแล้ว
เออ
ไม่พูดด้วย
พวกนี้ใส่ร้ายเนาะ
พระสงฆ์เห็นหน้าหนูก็กวักมือเรียกเลยรัตนาใครมาพูดเธออย่างนี้นะผมจะทำอย่างนี้อย่างนี้ใช่ถูกต้องถูกต้องก็คุยกับพี่โนดด้วย
อ่า เอ อ
น้ำตาล
เห็นไหมว่าขนมปังอีกปะเนี่ย อันนี้ช่วยให้ป้าจริงนะ
น่าโดนด่า
ช่วยป้าเลยนะคะเยอะนะคะ มึงไม่ต้องมาสอนแล้ว นี่รู้ชีวิตนะไม่จริง
เออมึงอย่านะ
แต่ผมไม่ใช่
ไม่ทันแล้ว
ไม่ใช่
โดนด่าเลย
ไม่กล้าให้ไอ้ความเจ๊เจ๊
เหนื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อีนี่นางหัวเราะ ไม่ใช่ชีวิตจริงนะบ้าเลย ศักนินลัดดาวาสนาดานัยมโนรัตนาวัฒนาสายลุก
รัตนาวัฒนาสายลุงพอสถานไปใส่เออ
พระสงฆ์ที่คุณเคยบ้านเรา
หัวเราะก็ไม่ได้ โอ้
เรียบร้อยนะรัตนาใจเย็นๆใครมาว่าแดกเธอทำลายเธอนะ
หัวเราะ อืม
พ่อมือสาวตีกับพี่
อืมใช่อืม
นี้
ไหนบอกแกเย็น
ที่บ้านเรามีใครไปฟังเลย
แม่ไม่ต้องสอนให้คนอื่นบ้า
ที่ข้างล่างข้างล่างมีหมูเต็มบ้านเลยนะ
เออเธอรู้
ข้างบนขายของเต็มบ้านใช่ไหม
ก็ บ้านรู้อาชีพจริงเจ๊
ศูนย์แปด หนึ่งเก้า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเฉลิมชัยเงางามด้วยนะครับ
งั้นศูนย์แปดหนึ่งสี่เก้าสองสองแปดสอง ไม่ยา
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับผม
ฝั่งหนูอยากรู้ก็เลยเปิดศูนย์แปดเก้า
เนี่ยลูกเนี่ยสงสัยลูก
แปดแปดแปด ห้าสี่สี่ มันก็คือด็อกเตอร์แหละ
เดี๋ยว
ใช่แค่นั้นก่อน
พวกตรงนี้นะพระสงฆ์
แล้วที่เวลาป้าไลฟ์สดนี่ป้ากินจริงไหมพวกปลากระป๋องพวกกาแฟกินจริง
มึงไม่ต้องถามว่าคนก็ไม่ใช่คนจริงเลยเออ
เออไม่ต้องมาถาม
แต่กินแล้วอร่อยไหมคะ
ไม่ต้องมาถาม
อ่า
ไหนบอกไม่กินเลยไม่ไลฟ์
ก็หนีเดี๋ยวเจ๊เคยกิน
กูไม่ได้พูดปากร้ายๆกัน อย่างพวกมึงไอ้สักกระเบือเออบ้านเราชีวิตจริงพี่โนดเป็นตำรวจเราเป็นพยาบาลคุยกันเจ๊
อุ้ย นี่ว่าเจ๊โกหกนี่เจ๊เขาว่าเจ๊โกหก
โกหกมันไม่โกหกตัวไม่จริงเลย คนบ้านใต้พูดกับเรารัตนาใจเย็นใครมา
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวหัวเราะ
ซ้ำสอนเราเดินอะไรจะอยู่ข้างบ้าน
เจ๊ หัวเราะเจ๊แล้วเจ๊แล้วมาหัวเราะฮีนะ
พระรู้ก็พระเอามือสอบเออ
คนคนเสีย
ใครร้ายกาจยังไงพระสงฆ์สั่งเลยนะรัตนาใจเย็นๆนะคุยกับมโนดเยอะนะ
ใช่ที่มนุษย์เพื่อนเยอะแยะเอาคุยกันอย่างนี้อย่างนี้เลยเนาะ
ป่าคนนู้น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 ไม่ใช่หลานมนุษย์เปล่า
เธอกับชีวิตจริงเจ๊จำหน้าเธอแม่น
มันเรื่องจริงเจ๊ พวกนี้ฝันหมดเลย
เปล่า รุ่นหลานมนุษย์เปล่า
เราทำไม่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่รู้อะไร
ถูกเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดีๆแต่ไม่พูด
อืม
คนใต้ที่เป็นตำรวจพี่โนดคุยกันเยอะเลย
เขาบอกคนนี้หลานมนุษย์
ใช่ข้างล่างเราหมูเต็มบ้านเลยเนาะข้างบนเจ๊จุกเจ๊ป้าบนบ้านเนาะข้าวสารเต็มไปหมดเลยนะ
ต้อง ต้องเนี่ยเธอรู้ดีเพราะเธอเป็น
แอนดี้ฟาร์มก็
บ้านเลขที่ห้า
คนดี
แอนดี้ฟาร์ม
สิบ
หมู่สามตำบลโรงช้างอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
เอ้ย
เอ้ยเธอเป็นคนชื่อไหน
เรียบ
ฮะ
เอ
ขึ้นหมด
ย
ทำไมเนี่ยใช่ไหม ทำใหม่ใหม่ทำใหม่ ก่อนช่างมันแต่ตังก่อนร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะแล้วเราได้อะไร
พระสงฆ์นะเอามือสับคนที่ไม่ชอบด้วยจริงๆนะ
มีเนมีคูปอง
ผมวัฒนาจะทำนะใครไร้กาจตกลง
แชร์ได้เลยนะครับ
เอาเลยใช่ไหมเอามาเลย
เราไม่ได้ใบ้อะไรนะ
บ้านเลขที่
ห้าสิบหมู่สามตำบลโลงช้าง
หมู่ ตำบลโลงช้างอำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
จังหวัดสิงห์บุรี
เลขมันยังน้อยไปเอารหัส
อืม
ที่บ้านขายของเยอะ
ไปรษณีย์มาด้วย หมูเต็มข้างล่างหมดเลย
ใต้ถุนบ้านเยอะบ้านเราอาชีพดีเจ๊เก็บเงินเป็นกระป๋องนี้เลยขายของอ่ะ
ป้า ป้าคนนึงเขาบอกขอขอรหัสไปรษณีย์หน่อยเนี่ยคนนี้
บ้านเรารวยมาก
เอา
เขาบอกขอรหัสไปรษณีย์เรามีให้เขาไหม
เอางี้ขอหกตัวเลยป้าพูดมาเลย
ไม่ให้หรอก
เออ
ชีวิตจริงอะ
ขอ
ขอเลขหน่อยป้าขอเลขหน่อย
ขอรหัสไปรษณีย์มาง่ายๆ
เขาเคยถูกหวยไหม
เรื่องอะไรจะให้
เคยถูกหวยไหม
ฝากช่องเฉลิมชัยเงางามด้วยนะครับ
วันนั้นห้า
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ
อ่าสาม สามห้าศูนย์
ต้องหลัก
เออกินน้ำกินน้ำเยอะแล้ว
ป้า ป้าจ๋า
นะ
ป้าขอหวย
โอ้ยขอไว้ทำไมล่ะ
ให้ให้เขาเอา
เอาทำไมมันเสียงเปลี่ยนนะ
แค่ทำอย่างนี้แล้วขอให้ฝัน
อันนี้แยกจ่ายค่ะมา อ่า
ให้พระอวยพรนะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
เยอะจริงไม่มั่นใจนะ
อันนี้สแกนเพื่ออะไร
อ๋อ
ป่วยมาก่อนแล้ว
ว่าไงบ้าง
ขอให้ฝันดีไง
อ๋อฝันดีนะ
ขอให้ฝันดีถึงเวลาแล้วจะฝัน
ขอให้ฝันดี
ถ้าใครจะขอเลขป้ารัตนาไม่ใช้ได้นะจ๊ะไปฝันเอานะจ๊ะไปฝันเอา
พี่ชายเป็นตำรวจที่โนด
จ้ะ
นะไปฝันเอานะ
ชีวิตจริงรู้อะไรดีๆ
ไปฝันเอา
นี่แหละพระจนจิตใจให้รู้ตัว
อ่า พี่น้องป้ามีกี่คนนะชื่ออะไรบ้างนะพี่น้องมีกี่คนนะคะชื่ออะไรบ้าง
เราเป็นคนดี อะไรนะ ศักดินลัดดาวาสนาดาในยมาโนดรัตนาวัฒนาใส่ลูกแปดคน
พอจะนะไม่สิเออ
นี่เธอรู้อะไรดีๆเจ๊จะดูเยอะ
ใช่รู้ดีเยอะ บทบทพระที่บทวัดบ้านแป้งนะวัดบ้านแป้ง
นี่แหละพระต้องทำนะ
คนคนนี้ก็เป็นก็เป็นก็เป็นตุ๊กแกที่บ้านป้า
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เป็นเพื่อนร่วมบ้าน
อ๋ออ๋อเป็นเพื่อนร่วมบ้าน
เจ๊แล้วแล้วคนนี้เป็นใครคะ
ไม่ตอบ
ไม่รู้จักเลย
อ๋อ ไม่ต้องทำเจ๊ได้ไงอ่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ไม่รู้จัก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 ไม่รู้ จักไม่รู้